แตงมันนำ
มื้อนี้ออกมานอกสถานที่ครับ มาแคมปิ้งข้างนอก
สู้อยู่ไส
วันหยุด
จะสู่ตั้งนั่นนี่เห็นมันจะสู่เปียก เอาลูกพี่ให้เอาเอ๊ะมันสิเอียง
หมูย่าง
เว้ย
เอาถือไว้ เอาที่ตู้ให้อีก
กับปลากับ
เอาแม่ลุยไปกำลัง
ตำบักหุ่งครับ
มันอยากขาดมันนอนติดๆ ได้แล้วค่ะ
อันนี้เต็นท์ เต็นท์หนึ่ง
โอ้ย แมงเอิ้นไหมตัวเนี้ย
แมงอื่น
โอ้ แมงอีเลีย
อันนี้หมกโม่ครับนี่
ไปถ่ายก่อน <laughs> ไปถ่าย เอาก่อน ของก็เป็นหลาย
ขยะเขาถิ่มกองอยู่ไส
อันนี้เต็นท์สองครับ
เดี๋ยวมื้ออื่น
เต็นท์สอง
บอกว่าให้กาง
บรรยากาศ
กางที่นอนไว้
เป็นแม่น้ำภูเขาครับ อยู่เกาหลีใต้ อันนี้เต็นท์สามครับ เต็นท์ผมนอนน่ะ ผมนอนผู้เดียว
นั่นแหละ ทางกันน้องเซอร์
อันนี้เครื่องครัวเตรียมมา
เอากรรไกรอยู่ไสที่มันสิตัดป่า
มาดฐาน วันหยุดต้องหาเล่นหาเที่ยว
โอปป้าไข่เหรอดิ
นี่ย่างปลา อันนี้ใส่ปลา หมกใส่ปลา ข้าวเหนียวก็เอามาอยู่นี่ครับ บ่ทันได้เอาออกมา
มาโซ่เขาเนี่ยอยู่ใส่บุกกองเขาเนี่ย ทางลูกพี่
เอาส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ